โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจัดกิจกรรมส่งเสริมเอกลักษณ์สถานศึกษา ฮาร์โมนิก้า นาอินทรีค่ะ
ที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดเทศบาลนครแม่สอด นางสาววัสนาเบ้านีรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษานำคณะครูนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามจัดกิจกรรมส่งเสริมเอกลักษณ์ของสถานศึกษาฮาร์โมนิก้านาอินทรีด้วยโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจัดกิจกรรมตามหลักสูตรเพิ่มเติมของสถานศึกษาประกอบด้วยหลักสูตรนาอินทรีและเมาส์ออร์แกนที่ดำเนินการมาแล้วจนถึงปีที่สิบหกซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติโดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงโดยทั้งสองหลักสูตรเป็นหลักสูตรที่นักเรียนผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชนในเขตบริการของโรงเรียนต้องการให้มีการจัดการเรียนการสอน ในตัวหลักสูตรมีความยืดหยุ่นให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันแต่ยังคงเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมอยู่และเนื่องด้วยปัจจุบันมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ประกอบกับทางโรงเรียนอยู่ใกล้ชายแดนไทยเมียนมาซึ่งมีการแพร่ระบาดทำให้ต้องเฝ้าระวังและจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบและการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวด้วยประกอบกับต้นฤดูฝนมีปริมาณฝนน้อยเป็นอุปสรรคในการดำนาทำให้ต้นข้าวเกิดภาวะเครียดตั้งท้องออกรวงช้าประกอบกับมีนกจำนวนมากที่คอยจิกกินข้าวเมื่อนักเรียนทราบข่าวจึงคิดหาวิธีในการป้องกันและได้วิธีที่ไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นคือการทำหุ่นไล่กาในสถานการณ์โควิด สิบเก้า การลดภาวะความเครียดของต้นข้าวโดยการบรรเลงเพลงให้ต้นข้าวได้ฟัง โดยในการนี้นางพิมพรดีเดชาประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตากแม่สอดได้นำผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มามอบให้กับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วในครั้งนี้ด้วย
วันนี้นะคะก็โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนะคะได้ทำดำเนินกิจกรรมตามหลักสูตรเพิ่มเติมของสถานศึกษาก็คือฮาร์โมนิก้านาอินซีนะคะเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษาซึ่งหลักสูตรเพิ่มเติมของสถานศึกษาสองตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น mouth organ หรือว่าเป็นนาอินซีนะคะเราดำเนินการมาถึงปีที่สิบหกแล้วนะคะตอนนี้ค่ะในช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยฝนจะทิ้งช่วงนะคะทำให้ต้นข้าวเนี่ยออกรวงช้าเกิดภาวะความเครียดนะคะดังนั้นใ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 นช่วงนี้เด็กก็คิดว่าเอ๊ะเราจะหาวิธีการยังไงที่จะลดความเครียดให้ให้กับต้นข้าวเด็กๆก็คือจะมาร้องเพลงให้ข้าวฟังประกอบกับช่วงนี้คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะซึ่งแพร่ระบาดอยู่ในเขตอำเภอชายแดนของเรานะคะโรงเรียนของเราก็ใกล้พื้นที่ ประเทศเพื่อนบ้านด้วยได้รับผลกระทบ ดังนั้นเด็กก็เลยคิด ทำหุ่นไร่กาเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็คือทำเป็นในลักษณะของว่าหุ่นสวมหน้ากากอนามัยหรือเฟสชิลด์ด้วยเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เฉยๆนะคะคือให้ทุกคนตระหนักแล้วก็ดูแลตนเองวันนี้นะคะหลังจากที่เด็กๆทำหุ่นไล่กาเสร็จนะคะก็จะลงปักตามแปลงนาเพื่อที่จะไล่นกที่มาจิกจิกกินเมล็ดข้าวนะตอนนี้เมล็ดข้าวกำลังตั้งท้องแล้วก็มีน้ำนมนะคะ นกเนี่ยก็จะมาจิกกินอยู่เด็กๆก็เลยคิดว่าเออทำหุ่นไล่กาเพื่อที่จะลดการใช้สารเคมีแล้วก็ใช้วิธีวิถีชีวิตดั้งเดิมก็คือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราที่ดำเนินการมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันประกอบกับการร้องเพลงในนาก็ผสมผสานเป็นการบูรณาการในหลักสูตรด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันหลัง
เรามา